บราวนี่ครีมสดนะครับ ครีมเยิ้มๆน่ากินมากๆเลยนะครับ วันนี้เราจะไปทำเมนูนี้กันนะครับ แล้วก็ท้ายคลิปผมจะคำนวณต้นทุนให้ดูเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะแนะนำการใช้วิปปิ้งครีมด้วยนะครับสำหรับที่จะราดบราวนี่ของเราด้วยนะวิปปิ้งครีมตัวนี้ดียังไง ตีขึ้นฟู 4 เท่า แล้วก็อยู่ตัวได้ 6 ชั่วโมงเลยนะครับ เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่จะขายเบเกอรี่ ที่อยากจะให้ครีมเนี่ยอยู่ตัวนานๆ ไปดูในคลิปนี้ครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ตุ๋นช็อกโกแลตก่อนนะครับ ผมจะใช้ดาร์กช็อกโกแลต 70% ครับ เราก็จะทำการละลายนะครับ ตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับ เวลาตุ๋นลักษณะนี้นะครับ เราแค่ใช้น้ำเดือดปุดๆพอนะครับ แค่แบบไอความร้อนนะครับ เพราะถ้าเกิด น้ำร้อนเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ตัวช็อกโกแลตเรานี่มีการแยกชั้นได้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้จะเห็นว่าตัวช็อกโกแลตเราละลายดีแล้วนะ ผมก็จะใส่เนยจืดลงไปนะครับ คนให้เนยผสมกับช็อกโกแลตให้ดีเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ยกลงเลยครับ ยกลงจากเตานะครับ แล้วก็คนต่อนะครับ ให้เนยผสมกับช็อกโกแลตให้ดีครับ โอเค สังเกตว่าเนยกับช็อกโกแลตนะครับ เข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราพักไว้ให้เย็นตัวนะครับ ไปเตรียมส่วนผสมของแป้งครับ เดี๋ยวเรามาตีไข่กันก่อนนะครับ ผมใช้ไข่เบอร์ 2 ครับ น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณสักต่อฟองนะ ประมาณ 50-55 กรัมครับ จากนั้นนะครับใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ ตีให้น้ำตาลทรายละลายนะครับ หลังจากที่น้ำตาลละลายดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่กลิ่นวานิลลาลงไปประมาณสักครึ่งช้อนชาครับ เดี๋ยวเราตีส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะ ช็อกโกแลตของเราอุ่นดีแล้วนะ เราก็ใส่ลงไปในไข่เลยครับ คนส่วนผสมของช็อกโกแลตกับไข่ให้เข้ากันเลยครับ นี่นะครับ เราตีไม่นานนะ ตีส่วนผสมของไข่กับช็อกโกแลตเข้ากันดีนะครับ นี่ก็จะได้ลักษณะนี้นะครับ ผมใส่ผงโกโก้เข้าไปนะครับ เพิ่มความเข้มข้น เสร็จแล้วนะครับ ร่อนแป้งครับ แป้งที่ใช้เป็นแป้งอเนกประสงค์นะครับ ตามด้วยเกลือ ผงฟูครับ ร่อนลงไปเลย คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับ นี่นะครับส่วนผสมเข้ากันดีนะครับ ผมก็ใส่ chocolate spread ลงไปนะครับเพิ่มความหอมตัวนี้จะเป็นเฮเซลนัทบดผสมโกโก้ครับ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันเลย กลิ่นหอมน่ากินมากๆ โอเคครับเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวไปเทใส่ถาดเลยครับ เกลี่ยนะครับให้ ตัวเนื้อบราวนี่ของเรานะครับเข้าไปตามพิมพ์เลยนะครับ พิมพ์ที่ใช้นะครับจะเป็นพิมพ์ขนาด 9 นิ้วคูณ 9 นิ้วคูณ 1.5 นิ้วนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะใช้แอลมอนด์แท่งที่เราทำการอบแล้วนะ โรยรอบเลยโรยให้เต็มหน้าเค้กเราเลยนะครับ โรยให้เต็มหน้าเค้กบราวนี่ของเราเลยนะครับ ขอสัก2ทีนะครับ นำเข้าเตาอบเลยครับ ผมก็จะอบที่อุณหภูมิ 160 องศาไฟล่างบนเป็นเวลา 25-30 นาทีครับ นี่นะครับอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราพักไว้ให้เย็นนะครับแล้วก็เดี๋ยวนำไปแช่ตู้เย็นก่อนเพื่อจะให้เนื้อบราวนี่ของเราเนี่ยเซ็ตตัวดีแล้วเดี๋ยวเรานำมาตัดกันนะครับวิปปิ้งครีมของไฮโลนะครับวันนี้ผมมีอยู่ 3 ตัวนะครับได้แก่วิปปิ้งครีม Non Dairy Eugenio นะครับต้องบอกว่าเป็นวิปปิ้งครีมที่สามารถทนต่อกรดผลไม้ได้นะครับทำให้เมื่อมีการผสมครีมก็จะไม่มีการยุบตัวนะครับเหมาะสำหรับนำไปทำเค้กหรือมูสผลไม้นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็น Tropical Non Dairy Whipping Cream ที่ทนอากาศร้อนอยู่ตัวได้นาน 8-12 ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้วิปปิ้งครีมทำเมนูขนมที่อยู่ในสภาวะอากาศร้อนๆแดดจัดๆนะครับวิปปิ้งครีม Tropical กล่องเขียวพาสเทลเลยครับทนอุณหภูมิได้สูงถึง 35 องศาเซลเซียสเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนของครีมนะครับวันนี้ผมจะเลือกใช้วิปปิ้งครีม Shine Rose ครับตัวนี้นี่ตีขึ้นฟู 4 เท่านะครับแล้วก็อยู่ตัวได้นานถึง 6 ชั่วโมงเลยถ้าทำเมนูที่ใช้วิปปิ้งครีมนะครับเต็งหนึ่งเลือกไฮโรสครับ เดี๋ยวเราจะตีแค่ตั้งยอดอ่อนนะครับ นี่นะครับผมตีแค่ตั้งยอดอ่อนๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราพักไว้แล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมบราวนี่กันครับ เดี๋ยวเราจะนำเค้กออกจากพิมพ์กันนะครับนี้เดี๋ยวเอาอีกถาดหนึ่งมาคว่ำนะครับ โอ้สวยงาม อันนี้ผมลอกกระดาษไขออกเลยนะครับ โหน่าทานมากกลิ่นช็อกโกแลตนี่ขึ้นมาเลย เดี๋ยวใช้ถาดช่วยนะครับ เดี๋ยวเรามาตัดเลยนะครับผมจะตัดขนาดประมาณ1 คูณ 1 นิ้วนะครับ ประมาณนี้ แล้วนะครับเดี๋ยวเราตักครีมที่เราตีเมื่อสักครู่นี้นะครับไปราดบนบราวนี่ของเราเลยครับ นี่นะครับบราวนี่ครีมสดนะครับครีมฉ่ำๆน่าทานมากๆเลยนะครับเนี่ยผม decorate ด้วย Rosemary นะครับ Raspberry Blueberry เขียวฟ้าแดงนะครับตัดกับสีครีมขาวๆของเราเนี่ยน่าทานมากๆนะครับสำหรับครีมที่ผมใช้วันนี้นะครับผมใช้วิปปิ้งครีมของ Shine Road ตัวนี้นะครับจุดเด่นของเขาคือ ตีขึ้นฟู 4 เท่า แล้วก็อยู่ตัวได้นาน 6 ชั่วโมงเลยนะครับ เต็งหนึ่งเลือกไฮโรสสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ไฮโรสนะครับตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นด้วยนะครับถ้าสั่งซื้อทาง LINE Shopping นะครับเพียงใส่โค้ดส่วนลด KCG เชฟขวัญนะครับแล้วก็ที่ Shopee Fresh and Frozen KCG FC ขวัญได้รับส่วนลดไปเลยนะครับ 10% นะครับตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 20 มีนาคม 2565 นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นทุนกันนะครับว่าถ้าเกิดสมมุติเราทำขายเป็นลักษณะถ้วยเล็กๆแบบนี้ต้นทุนเท่าไหร่เราจะขายเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูอีกตารางหนึ่งสำหรับเป็นแก้วทรงแคปซูลแบบนี้ด้วยนะครับเราจะได้รู้ว่าอ๋อเราจะขายราคาเท่าไหร่ดีแต่สูตรนี้อร่อยมากๆแล้วก็ ใครกินแล้วติดใจแน่นอนครับ ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของบราวนี่ครีมสดกันหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูนะครับเป็น3ตารางด้วยกันนะตารางแรกเนี่ยเราจะใส่เป็นถ้วยไวน์นะครับถ้วยเล็กวัตถุดิบที่เราใช้ก็จะมีดาร์กช็อกโกแลต 70% นะครับมีเนยจืดนะครับเราใช้เนยอย่างดีเลยนะครับสำหรับกรณีที่เราจะขายตามร้านคาเฟ่ร้านกาแฟต่างๆนะครับหรือร้านเบเกอรี่นะ ก็จะมีเกลือป่นผงโกโก้ไข่ไก่นะครับกลิ่นวานิลานะครับมีน้ำตาลทรายแป้งอเนกประสงค์ผงฟู chocolate spread นะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับมีอัลมอนด์แท่งแล้วก็วัตถุดิบสำคัญของเรานะครับก็คือ Shine Road Whipping Cream นะครับต้องบอกว่า เป็นวิปปิ้งครีมที่ตีขึ้นฟูได้ 4 เท่าเลยนะครับแล้วก็อยู่ตัวนานถึง 6 ชั่วโมงด้วยกันนะครับก็ถ้าเกิดเราทำเมนูที่ใช้วิปปิ้งครีมนะครับเต็งหนึ่งเลือก Shine Road แล้วเราก็จะใส่เป็นถ้วยไวน์นะครับขนาด 70 เซนคูณสูง 8 เซนนะครับเราจะตกแต่งด้วย Rosemary มี Raspberry แล้วก็ Blueberry นะครับวัตถุดิบทุกตัวเนี่ยผมก็ใส่ค่ายิวไปค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้นะครับ ผมจะมีค่าเผื่ออื่นๆให้อีก 10% นะครับค่าเผื่ออื่นๆจะประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าจีปาถะค่าบรรจุภัณฑ์ หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับจะเป็น 10% ของต้นทุนที่ใช้ไปนะครับสูตรนี้นะครับจริงๆเนี่ยถ้าเราตัดชิ้นละ1นิ้วเนี่ยก็จะได้ประมาณ81ชิ้นนะครับแต่เนี้ยผมตัดได้ ประมาณ1นิ้วกว่าๆนะครับก็ได้ประมาณแถวละ8ชิ้นนะครับก็ได้ทั้งหมด64ชิ้นนะเวลาขายเราใส่ถ้วยละ4ชิ้นนะครับก็จะได้ประมาณ16ชุด ต้นทุนต่อถ้วยเนี่ยอยู่ที่26บาท15สตางค์มาดูราคาขายกันหน่อยนะครับเวลาที่เราขายตามร้านกาแฟตามคาเฟ่ตามร้านเบเกอรี่นะครับต้นทุนของอาหารเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 25-35% สมมติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 35% ของราคาขายนะครับราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่74บาท72สตางค์อ่ะเราขาย75บาท ก็จะได้กำไรประมาณ48บาท85สตางค์อันนี้เป็นแบบถ้วยไวน์ถ้วยเล็กนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูถ้าเกิดสมมุติผมใส่เป็นถ้วยใหญ่ล่ะจะเป็นถ้วยแคปซูลขนาด12ออนซ์นะครับ ขนาดเนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับเราก็ใส่ได้ประมาณ8ชิ้นนะครับก็จะได้ทั้งหมด8ชุดต้นทุนต่อชุดอยู่ที่31บาท65สตางค์ ถ้าต้นทุนที่เราต้องการเนี่ยอยู่ที่ 35% ของราคาขายนะครับราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่90บาท42สตางค์ผมขาย95บาทครับก็จะได้กำไร 63 บาท 35 สตางค์ก็จะเห็นว่านะครับถ้วยเล็กเนี่ยเราขาย 75 บาทนะเมื่อสักครู่เราเพิ่มมาอีกเท่าตัวของบราวนี่นะครับเราขาย 95 บาทนะครับผมว่าโอกาสที่จะขายถ้วยใหญ่ได้เยอะกว่านะครับก็มีสูงนะครับเนื่องจากปริมาณมันเยอะกว่านั่นเองนะครับแต่ว่าในส่วนของ decorate นะครับไม่ว่าจะเป็น Rosemary Blueberry Raspberry เราใส่ปริมาณเท่ากันแหละครับนะเราจะต่างกันที่จำนวนชิ้นของบราวนี่นะครับ อ่ะต่อไปบางคนอาจจะเอ้ยถ้าอยากขายตลาดนัดล่ะจะทำยังไงโอ้ถ้าเกิดราคา 90 บาทขายไม่ได้แน่นอนผมมี option ให้เลือกครับถ้าขายตลาดนั้นนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องเปลี่ยนนะครับก็คือวัตถุดิบ เนยจืดจากที่ใช้อย่างดีนะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็นเนยผสมนะครับโลละ155 บาทนะครับถ้าเกิดเป็นเนยอย่างดีนะครับเนยแท้เนี่ย ก้อนหนึ่งมัน454 กรัมเนี่ยมัน205 บาทนะครับราคาจะสูงกว่าอยู่แล้วนะเพราะนั้นเราก็เปลี่ยนเป็นเนยผสมซะนะครับเปลี่ยนแพคเกจจิ้งครับจากถ้วยไวน์นะครับถ้วยหนึ่งเนี่ยตกใบละ10 บาทเราก็เปลี่ยนเป็นถ้วยไอศครีม7ออนซ์นะครับแบบในรูปนี้50 ใบ49 บาทตกใบเกือบบาทนะครับอันนี้ก็จะต้นทุนถูกไปเยอะเลยแล้ว ถ้าขายตลาดนัดอะ Raspberry Rosemary Blueberry ไม่ต้องใส่ครับเพราะว่าผลไม้นอกพวกนี้ราคาสูงมากตัดออกไปเลยครับราดครีมอย่างเดียวต้นทุนต่อถ้วยเนี่ยตอนนี้จะเหลือแค่11 บาท 18 สตางค์ขายตลาดนัดสมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่22 บาท 36 สตางค์ผมขายถ้วยละ25 บาทครับก็จะได้กำไร13 บาท 82 สตางค์ก็ถือว่ากำไรดีนะครับสำหรับเมนูนี้ ลองนำสูตรนี้ไปทำขายดูนะครับหน้าตาน่าทานมากๆเลยแล้วก็เลือกใช้วิปปิ้งครีมชายโรสนะครับเพราะว่าตีขึ้นฟูได้4เท่าเลยแล้วก็เวลาขายตลาดนั้นนะ ตัวครีมเนี่ยจะต้องอยู่ตัวนานหน่อยเพราะฉะนั้นชายโรสตอบโจทย์เลยครับตัวนี้เราขายตลาดนัดได้สบายๆเลยครับเมนูที่ทำวิปปิ้งครีมนะครับเต็งหนึ่งเลือกไฮโรสนะครับก็ลองนำสูตรนี้